สวัสดีครับผมชายสามารถวันนี้จะมาฟังน้องเจมส์ร้องเพลงนะครับเพลงอะไรครับ
ฝากใจใส่กระทงครับ
มาลองฟังน้องเจมส์นะครับ วันนี้สามารถภูมิใจมากได้ฟังน้องเจมส์ครับ น้องเจมส์ร้องเลย
สวัสดีครับ ผมบ้านอยู่น้ำขุมศรีนครจังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมจะมาร้องเพลง ฝากใจใส่กระทงครับ
อันนี้ได้
ร้องเลยครับ
นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำโธ่คนดี
เอาแบบว่าเอา music หรือเปล่า
ดูสิเจ้าไม่น่าทำ มันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง ก็ คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง
อืม
เธอเดินเกี่ยวแขน ต่อหน้าแฟนช
ก็แค่อาบน้ำ
มยง
ชมคอนเสิร์ตแป๊บนึงขอนี่
ฉันต้องยืนงง
ได้ยัง อ๋อ
ลอยกระทงเหมือนคนใจลอย พระแม่คงคา ช่วยพากระทงลูกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอบคุณครับ
วันนี้นะแล้ววันนี้น้องกิ๊กเขาจะร้องไหม
ลองโทรไปก่อนครับ
ลองโทรรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวสามารถจะรอก่อน เดี๋ยวน้องเจมส์โทรหาน้องกิ๊กแป๊บนึง น้องกิ๊กจะรับไหมรอแป๊บนึงครับ
ครับ
รับไหม
โห
กิ๊ก
กุ๊กกิ๊กพี่ออยกำลังอัดคลิปอยู่นะอัดวิดีโออยู่อ่ะร้องเพลง
ของพี่ต่ายอรไทยที่บอกเมื่อวานเนี่ย
อ๋อของพี่ต่ายแล้ว
ที่
นะคะ
อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับน้องกิ๊กกำลังคิดเพลงของต่ายอรไทยอยู่
ฝากเพลงถึงยายได้ไหมคะ
ได้ครับปัก ลองฟังนะครับ
สักครู่นะคะ ค้นเนื้อก่อนค่ะ
อืม
ครับครับ มารอดูกัน
ฝากเชียร์คนสุโขทัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ช่วยเชียร์คนสุโขทัยด้วยนะครับ
ครับ อ่าได้ยังครับ
ค่ะได้แล้วค่ะ
ลองร้องเลยร้องเลยครับ สามารถรออยู่
อยากอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปีตกรอบหลายที บ่มีท้อ ห่างย้ายไกลบ้าน มีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นม ไต่ฝันจนถึงวันรอยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางดนให้ทุกก้าวฝ่าไป
อืม
มีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมาเหมือนเทวดา เปิดทางให้ ออกเพลงเตือนอยู่แกรมมี่คุณเด้ คุณยายเมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอ กินข้าวหลายๆเด้อยายสิได้แข็งแรงคอยเปิดทีวียามแลง นั่งแงงหลานอยู่หน้าจอ ในร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบเส้นทางไปต่อ ยามใดเพลงหลานผ่านจอ ยายคงสิพอยิ้มได้ ฝากส่งเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากงานไปได้ดี ความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยายกลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งาม งามค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับแม่ช่วยเชียร์น้องเจมส์กับน้องกิ๊กด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วฝาก นะคุณเจมส์ที่อยู่สุโขทัย
ครับอยู่เป็นคนสุโขทัยครับ
อ่า
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ สามารถภูมิใจมากเลย
ครับ
ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ